เอาล่ะวันนี้เรามาเล่น Shadowverse กัน ในที่สุด Shadowverse Worlds Beyond ก็เปิดเซิร์ฟให้เล่นสักทีและแน่นอนคุณจะเข้าใจว่าเกมนี้เป็น Shadowverse 2 ก็ได้นะฮะ และในตอนนี้ผมจะใช้ deck เผ่ามังกรเฉิดฉายในโลกใบใหม่ให้ดีให้ได้เลย ในตรงนี้มือแรกเนี่ยไม่ต้องคิดเชี่ยอะไรมากครับ คนที่เล่นคลาสอื่นเนี่ยจะต้องคิดดีๆตั้งแต่ turn ที่0แล้ว แต่ผู้เล่นเผ่ามังกรต้องจำคำนี้ไว้ นอกจากการ์ดใบนี้เปลี่ยนให้หมดบาทลู Shadow Bus สบายตาจริงๆ แสงนี่ น้ำนี่ Shadowverse บอกลา UI เก่าๆที่ไม่รู้ว่าใช้มากี่ปีของมันสักที ตรงนี้อีกฝ่ายก็ได้ใช้เวทมนต์เรียกโทเค็นขึ้นมือ 2 ตัว จากนั้น turn ผม draw 1ใบไม่มีอะไรให้ลง แต่หมายเป็นไรเผ่ามังกร point แรกไม่มีการ์ดให้ลงก็ไม่แปลกปะขนาดผู้เล่นเผ่ามังกรอย่างเทนริวไรท์1 point ก็ไม่มีการ์ด ด่ามาดิก็แค่กอบบินเดี๋ยวกูไปใส่มาบ้างเฮีย หนานี้ไอ้เฮียภาคนี้แม่งลบกอบบินไปเฉยเลย
シャドバは私を裏切った。
เออผมแค่ล้อเล่นครับ ผมเฉยๆกับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผู้เล่นเผ่ามังกรอย่างเราทำหน้าที่ ramp ก็พอแล้วฮะ เราไม่ต้องไปพิจารณา follower 1 cost หรอก อีกอย่างเกมนี้เริ่มก่อนเริ่มหลังเพราะ evo ก็เท่ากันอยู่ดี คนเริ่มหลังก็จะมี point ชดเชยให้1 point แล้วก็สิ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดของภาคนี้ก็คือแก้ cost 2ของ Dragon Oracle เป็น cost 3แล้วก็ตรงนี้อีกฝ่ายเป็นยี่จือเฉียวเพียวๆฮะเขาบอกว่าเขารู้จัก deck มังกรอย่างดี ก็เลยจะพาผมมาวิจัย deck มังกรฮะ ตอนนี้เราก็เลยมา battle กันเนี่ยแหละ แต่ผมไม่นึกเลยว่าคุณเพียวเนี่ยเริ่มมาก็โยนเลย เขาบอกว่าช่วงนี้เขาเล่นเกมสาวๆยิงปืน2มิติอยู่ ก็เลยลืมปิด auto click ที่จริงอยากจะใช้ 2 ตัวนั้นตีเข้ามา แต่ว่าไปกดใส่จบ turn เฉยเลย ถ้าตานี้อีกฝ่ายยัดผมจนเลือดเหลือ2เนี่ยผมจะกดยอมแพ้ทันที ผมจะบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติครับเข้าใจได้ จากนั้นคุณเพียวก็ได้จั่วเทพ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามือเขาเป็นอะไร เขาทำ artifact แล้วก็ไม่ได้ลงซะงั้น นี่ก็คือการอั้น combo ในตำนานสินะ ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราเริ่มหลังเราก็เลยจะได้ EVO ก่อนฮะ และการ์ดใบนี้นั้นในบรรดาการ์ดที่ ramp ได้อันน้อยนี่ในเกมนี้เนี่ย ในเผ่ามังกรการ์ดใบนี้เป็นใบที่2เอฟเฟกต์เมื่อ EVO คือสามารถ ramp ได้1ครั้ง จากนั้นเราจะเหลือ1 point ตามด้วยใช้เวท1 cost ตี2 damage กลับมาแล้วกลับมาแล้วล่ะ ไม่นึกเลยว่าการ์ดนี้ยังจะกลับมาใส่ใน deck ของเผ่ามังกรได้ จากนั้นคุณเพียวก็ได้ใช้ artifact ที่อั้นไว้ตาที่แล้ว เอาไป fusion fusion เป็น Nomius Artifact Beta แหมภาคนี้เปิดเซิร์ฟมาก็มีระบบฟิวชั่นให้ละ จากนั้นก็ใช้เวท cost 5 copy artifact 2ตัวบนมือและเรียกคุณดูดิ artifact ภาคนี้ก็ได้รับการรีเมคใหม่ 3-1 rush กลายเป็น 5-1 rush そして今 TP ของผมก็ได้มาถึง 7 คุณรู้หรือเปล่าสำหรับผู้เล่นเผ่ามังกรแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงโอ้แล้วว่า学生状態にすごいเอฟเฟกต์ overflow งั้นเหรอ
特に意味はない。
ทุกคนก็รู้ครับว่ามันคือธรรมเนียมว่า overflow แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไร และธรรมเนียมนี้ก็ถูกสืบทอดมาในเกมนี้เช่นกัน จากนั้นเราก็ใช้โอลิเวีย draw การ์ด2ใบนานี้คามิโนอิสตา
まさに選ばれし者のみがその意を得ることができる。
ramp ลงซาตาน Shadowverse นะก็แค่เครื่องมือที่ฉันใช้ซาตานในการทรมานแก คิโมจิ ไม่นึกเลยว่าภาคนี้เปิดเซิร์ฟมาจะเล่นซาตานเลย งั้นผมจะต้องนำความรุ่งโรจน์ของซาตานกลับมาให้ได้ ตรงนี้เราก็ลงรูปบีจ๋าไป แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นานิกาซิกิสับกลับไปแล้วจั่วหนึ่ง เพื่อนๆที่ชอบเล่น deck stun เนี่ยก็น่าจะรู้ครับว่า Shadowverse ภาคก่อนๆเนี่ยถึงจะเป็น Prince of Cocytus ก็ตามสภาพแวดล้อมตอนนั้นไม่ทันละแต่ถ้าเป็นเกมนี้ที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟและมีการ์ดประมาณแค่100กว่าใบแล้วก็ความเก่งของ deck Apocalypse ก็ไม่ใช่เล่นนะและ deck Apocalypse เนี่ยก็ถูกรีเมคมาใหม่เหมือนกันเทียบกับซาตานของภาคก่อนๆแล้วมันคนละ deck กันเลยเว้ยตรงนี้เนี่ยคุณเพียวก็ได้ใช้กลยุทธ์ trade แต่ว่าตั้งแต่ที่เกมนี้เริ่มนะผมก็มองไม่เห็นบอร์ดของอีกฝ่ายต่อไป ไม่ว่าอีกฝ่ายลงอะไรมาผมก็จะปิดตาลงซาตานอย่างเดียว ตรงนี้ถึงเราจะไม่ใช้ ramp point ต่อไปก็จะ9บวก1และเราก็จะเรียกซาตานบนมือของเรามางั้นตรงนี้เราเรียกเป็นโอลิเวียเตรียมตัวทรมานอีกฝ่ายใน turn ต่อไป แล้วต่อมาก็คือระบบใหม่ของภาคนี้งั้นผมจะโย ชินคังผลของโอลิเวียเมื่อ Super Evo ทำงาน จะสามารถทำให้ follower อีกตัว Super Evo ได้ จากนั้น follower ที่ถูก Super Evo ตัวนั้นใน turn ของเราจะไม่ได้รับ damage ใดๆ ตรงนี้เราก็ตี follower อีกฝ่ายฟรี คุณจะเห็นว่าในภาคนี้การ Super Evo เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมาก ผมแค่ Super Evo ก็ทำบอร์ด6ทั้ง6ออกมาได้แล้ว อีกฝ่ายแค่7 point จะแก้บอร์ดนี้ยังไง
庇護より先を望むから。
นานี้อีกฝ่ายแค่ EVO ปกติแก้ Super EVO ผม 2 ตัว มันใช่เลย จากนั้นอีกฝ่ายก็ได้ใช้เวทฟิวชั่นให้ Striker Artifact บนมือฟิวชั่นกลายเป็นโอเมนัสกามาตรงนี้มืออีกฝ่ายจะมือดีมากเลยนะเนี่ยดากายูวาไนกูต้องแล้วเดี๋ยวนี้อึงตากูละซาตานโคกะทำให้ deck ของกูกลายเป็น deck Apocalypse
アポカリプスデッキとは、サタンをプレイした際に変わるデッキの名称である。もともと組んでいたカードはなくなり、非常に強力なカードのみで構成された全4種類で、合計10枚のデッキになる。
そして新刊遊び終わりだ。
王を開く。アンナの逆と混沌タイム。
จบการละเล่นแบบเด็กๆได้แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเจอซาตานแล้วก็มันก็คือเทเลเมนต์ใน Shadowverse นั่นเอง การ์ดทั้ง 10 ใบนี้มีเอฟเฟกต์ที่ก้าวข้ามสภาพแวดล้อมสมัยนี้อยู่ แต่ว่าการ์ดที่เก่งๆนั้นมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยง คุณต้องรู้ว่าที่เก่งคือ Apocalypse Deck ไม่ใช่ซาตานกับมังกร จุดอ่อนของ deck นี่ก็คือต้นเกมกลัวโดนลุมตายก่อน แต่ตอนนี้ผมมีเลือด 17 ให้เขา2เลือด 15 ลงซาตานอีซูเฉียวเพียวเพียวแกบอกแกเข้าใจ deck มังกรสินะ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าซาตานของฉันแล้วไหนที่ยูรุชิวะคือไง
スピードブースト。
風をつかめ。
今天的娱乐已经开始了。
なにนี่มัน Access Code โทกะ
追いつかせてあげないよ。
行くぜ、相棒。
エンジン全開、オーバーブースト。
เชี่ยสมกับเป็นเราเมียแค่การ์ดหนึ่งใบก็เรียกยานรบมา3เครื่องเลย แม่งคุ้มชิบหายไม่หนำซ้ำยานรบที่เธอเรียกมาจะไม่ระเบิดตัวเองด้วยซึบาราชิสมกับเป็นผู้หญิงที่ชี้นำฉันแต่ไม่เป็นไรผมจะเริ่มจั่วการ์ดซาตานละดีเลยตรงนี้เราก็จั่วได้บริวารของซาตานตัวแรกละผลของมันคือตี follower 2ตัว 6 แล้วก็ตีโดยตรง 6 เป็นตัวยืนแหกบอร์ดแล้วก็ตีโดยตรงในเวลาเดียวกัน แต่ว่าบอร์ดนี่ของอีกฝ่ายใหญ่เกินไปทำยังไงดีล่ะไม่เป็นไรตรงนี้เราก็ลงเบอร์ไนท์ลงไป ผลของเธอคือทิ้งการ์ดหนึ่งใบบิด cost และทำ damage เท่ากับค่า cost ของการ์ดที่ถูกทิ้งให้กับ follower ของอีกฝ่ายทุกตัวและตามด้วย Dragon Sight draw การ์ดหนึ่งใบและนี่คือบริวารของซาตานตัวที่2 60 10 Storm นี่แหละคือ status ที่เก่งบนมืออีกฝ่ายตอนนี้น่าจะสะสม artifact ไว้เยอะเลย10/10ก็น่าจะแก้ยากอยู่อีกฝ่ายเพิ่งจั่วไป1/3ของ deck เองหรือมึงจะจั่วได้ซิลเวียมาแก้กูได้อีกล่ะเชี่ยยังดีนะที่กูไม่ได้ลง7+5ไม่งั้นโดนเก็บไป2ตัวแน่แต่ว่าตรงนี้ถ้าอีกฝ่ายลงซิลเวีย PP อีกฝ่ายก็จะไม่พอละ3 PP ที่เหลือเนี่ยก็จะเรียกได้แค่ follower ตัวเล็กและผมยังเหลือเลือดมากกว่าครึ่งหนึ่งพอซึ่งมาถึงตรงนี้ก็ได้เข้าสู่ช่วง execute ของ deck นี้ละตรงนี้ผมจะใช้เวทคอ4แหกซิลเวียของอีกฝ่ายและตามด้วย60 10โจมตีด้วยเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่มัน
果てじゃない。
存在しない記憶。
見事なものだ。
俺が負ける。
PTSD、それは生死に関わるような身の危険に遭遇することで強い恐怖を感じ、そのトラウマが何度も繰り返し思い出され、恐怖を感じ続けてしまうという病気だ。
俺が前のデュエルであいつに。
在下正是北美虫王，卡拉崩坏最速 GM NA Best Forest Player，连星野明美遇见我都要掉分。
โอ้ยเงียบสนายขอร้องผมเพิ่งนึกขึ้นได้ อีกฝ่ายมี10 point ก็จะเข้าสู่ช่วง SQ ของกันดั้มเหมือนกัน อีกฝ่ายจะ10 damage ตีโดยตรงならこいつでいくユーソロダテシンオリビエ俺はこの泥にかけるそうがないプラン B。
我は父、あまねくの神。
これも定め。
ในตรงนี้เราก็ลง13ทับ13ไปเลยทาเนโด
マジックカード融合発動、融合召喚。
แต่ว่าไม่เป็นไร กูลง13ทับ13ยิงไว้ตรงนี้อยู่มึงกล้าไม่แหกเลยนั่นนี่มากันนะเชี่ยมันแม่งดูออกว่ากูแค่แกล้งข่มขู่ถ้าเจอที่แล้วกูไม่ได้ฮิวเลือดกูคงตายไปแล้วไอ้พลังตี13เนี่ยกูแค่แกล้งข่มขู่เฉยมึงดูมือกูดิอย่างแรกเลยคือที่จริงเลือดกูเหลือ2 turn ต่อไปโดนเบต้ายิงกูก็ตายละเดี๋ยวได้มาถึงช่วงที่ทุกคนชอบที่สุดช่วงคำนวณวิธีพลิกเกมให้เรามาดูทีละใบกัน Burn Knight มีเอฟเฟกต์กวาดสนามแต่บนมือของผมทำได้มากสุดแค่กวาด6จัดการกันดั้มที่มีเลือด10ไม่ไหวดีแล้วก็วอร์ด2ตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน cost 5ตัวนี้จะเลือกตี follower 2ตัว6 damage แต่กันดั้มอีกฝ่ายไม่สามารถถูกเลือกเป็นเป้าหมายแล้ว60 10 Silent Rider ล่ะตรงนี้สตรอมเนี่ยจะแหกบอร์ดผ่านได้พอดีแต่มันจะเหลือไอ้พลังโจมตี13และเลือดอีกฝ่าย19ที่เหลือ2ตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ครับทำอะไรไม่ได้และด้วยการ์ดบนมือแล้วก็บอร์ดแบบนี้เนี่ยพวกเราก็จะได้ผลสรุปว่าโอเดวามาเกรุ <laughs> ที่จริงผมก็ไม่ได้ชอบเล่น Shadowverse อะไรขนาดนั้นหรอก
その震えの意味を知った時、君は君のシャドバの意味を知る。僕に負けた人、みんなシャドバやめちゃうよ。
やはりこうなるのか。逆転なんてできそうにない。
問題ない。逆転の切り札が手札になかったとしても、デッキの中には必ずある。そうだろう、帝。君は弾けるのかな？
わかりませんよ。
その資格が君にあるのかな？
それもわかりません。こんなプレイなんて僕らしくない。だけどそれでも僕のターンはここに来るから。
ドロー。
アポカリプスデッキのカードは基本複数枚デッキに入っているが、1枚だけの例外がある。その効果はアポカリプスデッキの中でも最も強いと言われている。
とんでもねえドローをしやがった。
これが与えられた偶然なのか、それとも引き寄せた奇跡なのか、どちらにしても構わない。
アスタロードの選択。相手のリーダーの体力が1になるようダメージを与える。
それだとプレイポイントが足りないですよね。
違う。
ถึงแม้จะไม่พอ แต่ว่าคุณได้สังเกตตรงนี้หรือเปล่า ในตอนที่ Super Evo ตรงนี้ก็ได้มีไอคอน follower ของผมเพิ่มขึ้นมา และนี่ก็คือระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Crest ใน turn ที่ 8 ผมสามารถลง7บวก5เพื่อแหกบอร์ดอีกฝ่ายได้ทั้งหมด แต่เหตุผลที่ผมเลือกลงการ์ดนี้ก็เพราะว่า ในตอนที่เธอ Super Evo จะสามารถติด Crest ให้อีกฝ่ายได้ 1 เม็ดและ Crest อันนี้น่ะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะตัดสินเกมนี้ เดี๋ยวก่อนสิ ที่พูดมามันก็จริงหรอก แต่มันต้องเป็นความบังเอิญอยู่แล้วนี่ สุดท้ายไม่ว่าจะจั่วได้การ์ดอะไรมันก็มีความเป็นไปได้นี่นะ
ใช่แล้วล่ะ ถึงสุดท้ายจะอาศัยดวงในการตัดสินผลแพ้ชนะ แต่ว่าคนที่นิ่งดูดายเอาแต่รอทำให้โอกาสที่ดวงจะตกลงมานั้นสูญเปล่าไป มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เตรียมใจพร้อมรับมือกับเรื่องบังเอิญนี่นา จะมาคิดหลังจากที่ดวงตกลงมามันก็สายไปแล้ว เพื่อให้สามารถคว้าโอกาสได้ทุกเมื่อตอนที่ดวงมาถึงยังไงล่ะ คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะมองออก แล้วเทพีแห่งดวงถึงจะยิ้มให้เขา
君に敗北を宣告する。
君に敗北を宣告する。
次は必ず。